ฝนตกหนักที่วัดสักทอง
หน้าทงนี่ปลอดสารครับมันบ่ใส่สารเคมี
โอ้ครับครับครับ มาเจอพอดีครับ มาเจอเขากำลัง ถอนต้นกล้า ไปถ่ายรูปนะครับ โอ้น่าสนุกดีครับใครเรียกลงแขกใช่ไหมครับนี่
จ้างจ้าง
อ๋อจ้างจ้างถือว่าลงแขกนั่นแหละ <laughs> จ้างลงแขก <laughs> ครับโอเคครับ
เห็นว่าลูกกานัง
<laughs>
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เดินทางมายังอำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสธรครับมาทำงานแล้วก็ได้เจอ กับ เกษตรกรชาวไร่ชาวนานะครับ
โอ้ครับครับครับ
ก็ได้ทักทายพูดคุยกัน
มาเจอพอดีครับ
และนำภาพสวยๆครับ
มาเจอเขากำลัง ถอนต้นกล้า
ต้นกล้าข้าวเขียวขจี
ถ่ายรูปนะครับ
มีพี่น้องประชาชน
โอ้น่าสนุกดีครับใครเรียกลงแขกใช่ไหมครับนี่
ในหมู่บ้านนะครับช่วยกันหรือว่ารับจ้าง กันมาถอนกล้า
อ๋อจ้างจ้าง
นะครับ
ถือว่าลงแขกนั่นแหละ <laughs> จ้างลงแขก
ภาษาอีสานของเราก็ว่าดกกาดกกานั่นเองนะครับดกกาเพื่อไป
ครับโอเคครับ
ปัก ดำในพื้นนากันต่อไปนะครับ วันนี้ก็นำภาพ
<laughs>
ดีๆภาพสวยๆครับที่พี่น้องได้ช่วยกัน ลงแขกถอนกล้าไปปักดำอย่างท้องนากันนะครับ วันนี้ก็นำภาพสวยๆมาฝากเพื่อนๆและ FC ของหนุ่มอีสานลำเพลิน Channel ได้ชมกัน เชิญชมครับ
หน้าทงนี่ปลอดสารครับมันบ่ใส่สารเคมี
โอ้ครับครับครับ มาเจอพอดีครับ มาเจอเขากำลัง ถอนต้นกล้า ไปถ่ายรูปนะครับ โอ้น่าสนุกดีครับใครเรียกลงแขกใช่ไหมครับนี่
จ้างจ้าง
อ๋อจ้างจ้างถือว่าลงแขกนั่นแหละ <laughs> จ้างลงแขก <laughs> ครับโอเคครับ
เห็นว่าลูกกานัง
<laughs>
กานังเอา
<laughs>